เต้นจะปิว อู้ขามันลอยเลยเลย อู้ขามันลอยเลย โอ้ โห โอ้ โห ช่วยกันด้วยพี่ มันอยู่ดิ
อยู่หรอ
โอ้ยไปหมดแล้ว เอารถมันดึงไปแล้ววะ เอาพี่โอ้ขามันไปแล้วดูน่ะไปแล้วขาหนึ่ง ดูดิ ฟังกูน่ะ ขาดูอยู่ดิ สองคนตายตาย โอ้
ตายหาได้
ตายเลยอย่างเงี้ย ขาลงไปแล้วอันหนึ่ง ผมจะโดนรถไหมพี่
เอาไปเด้อพี่ถอยรถออกก่อน
ครับ ไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วพี่จะไปแล้วเนี่ย ไปแล้วเนี่ย โอ้พายุมาครับ เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ เต้นไปแล้วครับ เอาเสียบอย ไม่ได้ครับลื่นมาแล้ว บอกเลยงานนี้สนุกสนานไปเลยทีเดียวโอ้ ไปแล้ว ไม่ได้
เอาลงไปไหม
วิ่งเอาลงตอนนี้มันก็ไปเลยแล้ว ลมแรงปะนี่ พี่ เอาหางรถไถมาก่อไว้ไหม เอาหางรถไถมาก่อไว้ไหมเสากลางอ่ะ ผ่านหลังอ่ะไอ้ตรงไอ้เหล็กขี้เมามันอ่ะ ให้มันเกี่ยวเข้าเสาเลยอ่ะให้มันดึงช่วยดึงอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยมันมีแต่ขี้เมาอ่ะให้มันได้คล้องเข้าไปในขี้เมาเลยอ่ะ
แต่ถ้าเอาตรงนี้ลงอ่ะไม่ปลิวหรอก
ตัวไหน
ต้นมานี่เนี่ยตรงนี้ลง
ที่ขามันดูไปแล้วต้องมีหลายคนแล้ว ต้องมีหลายคนแล้ว นี่มันเอ็นมาฝั่งนี้แล้วเนาะนี่ อู้ เรียบร้อยครับไม่ทันไรเลย เดินแมคโครขึ้นมามาโอบ ใช่ เดินแมคโครมา เอามือรถไถเอ้ยเอามือรถแมคโครโอบ มาแรงมากนะพายุ โอ้ พี่โทรอะ เต็นจะไม่อยู่ครับมันไปหมดแล้วเนี่ย เรียกว่า ลงครับมันลงหมดแล้ว เอารถไถมาโอบไว้พี่เฮ้ยเอารถไปโคมมาโอบไว้
ไป
ทำไมรับสาย โอ้ มาเน่มาเน่
โอ้ไปไม่รับสายอีก
พายุเข้าครับดูนู่น ตกหนักเลย
เอานะ
โอบไว้ เนี่ยพี่โอบเนี่ยโอบกลางอะ
ฮะ นี่โอนยังไงได้วะ
นี่ อ้อมโอบเนี่ยให้บุงกีมันอยู่เนี่ย ถึงอยู่มั้ง ถึง โหเกือบปิว
ธรรมดาดิ ก็รับดีแท้
โอ้โหผมยิ่งขับรถไถมายิ่งตกแรงยิ่งตกหนักเลยเนี่ย จ่าพัดรีบบอกให้ลูกน้องรีบกลับเลย <laughs> จ่าพัดเชียร์ไปเชียร์มาแล้วไม่ทันแล้ว
วิ่งเต็มเต็มวันหน่อยก็ไม่ได้
รถก็ออกมาได้นะครับเนี่ย ตอนไม่โคโอบไว้ครับช่วยโอบคนดึงไม่อยู่หรอก ไปหมดเลย พี่วุฒิเอาออกได้ปะเอา ฮะ
ลงไป
ต้องเอาเจ้าส้มไรโอบไปครับ
เอาแขนโอบไว้
โอบกลางโอบตรงกลางครับพี่
เอาแขนโอบไว้ได้ไหม
โอบตรงกลางอ่ะ ถึงอยู่นะ อะไรวะ ไม่เห็นเลย
ไหม
ถึงมานี่อีกมานี่อีก
ฮะ
มานี่อีก ลงลง ลงมาลงมา
ต้นกลางหรือเปล่า
กลางพี่
เดินมาหน้าอีก เดินมาหน้าอีก เอ๊ะเอ๊ะ
ยืดสุดแล้วเหรอ โอ้ได้อยู่นี่
จะโดนกลางหรือเปล่า
โดนไหม
ไม่ได้หรอก
มืองามไม่เสยพี่ งามมือเข้าอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ งามมือเออพอพอ นี่ไม่เปรียวหรอกท่าน
เดี๋ยวมันก็ตกแล้ว
ฮะ ตกไหม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม